สวัสดี
สวัสดี
ทุกท่านนะครับ ในช่องมาร์ทบารมีองค์ปู่168นะครับ วันนี้เรามีแขกสุดพิเศษนะครับ เขาเป็นใครมาจากไหนนะครับทำไมได้มาสร้างองค์ปู่นะครับ องค์ปู่องค์ย่าปู่องค์ดำหรือองค์ย่ามณีจันทานคราชเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญวันนี้นะครับ สวัสดีครับพี่กบสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อพี่กบนะคะ
เดี๋ยวก่อน
ก็รู้จักอาจารย์น็อตมาประมาณน่าจะ5-6 ปีได้
อืม
ตั้งแต่ยังมีองค์ย่าตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
องค์ย่าองค์แรกที่
มีองค์ย่าองค์เดียว
องค์ย่านี่พี่ก็เป็นคนนำ
ใช่นำมา
ครั้งเอางี้ดีกว่าเริ่มแรกทำไมถึงรู้จักอาจารย์น็อตตี้
ใช่ครับ
มันเหมือนเป็นบุญเชื่อมสัมพันธ์กันเริ่มแรกที่รู้จักเลยคือเห็นใน
อืม
Facebook ว่า เออเอ๊ะคนนี้ทำไมแชร์น้ำตกอะไรที่ถ้ำโสดาบันอะ
อ๋ออยู่ร้อยเอ็ด
ใช่แชร์มาน้ำตกสวยจังเลยก็เราก็ชอบแล้วเราก็แชร์ต่อแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ไปดูว่าไอ้คนนี้เป็นใครอะไรเงี้ยปุ๊บก็ดูเฉยๆเราไม่คิดว่าจะ
อืม
ไม่รู้ว่าไม่คิดจะมารู้จักอาจารย์ตอนนั้นเนาะปุ๊บเสร็จแล้วอยู่ๆอาจารย์ทักมา
ครับ
อาจารย์คงจะติดตามเหมือนกัน
ครับ
ว่าใครจะแชร์อะไรเงี้ย
อืม
ก็มาสั่งว่าปั้นปู่ได้ไหม
อืม
ปู่ได้ไหมแล้วก็ปู่พญานาคเป็นนาคเกี้ยวผมอยากได้นาคเกี้ยว ค่ะก็เลยองค์แรกก็บอกว่าทำได้ก็เลยองค์แรกก็คือย่าเกี้ยวองค์นั้นคู่นั้นที่เอามาให้อาจารย์น็อต จากนั้นมาก็ เริ่มอาจารย์ก็เริ่มสร้างปู่องค์เล็กเนาะเป็นในบ่ออันนั้นก่อน
ครับครับ
เป็นบ่อมีปู่มีย่าแล้วก็ปู่ย่าองค์ใหญ่ซ้ายขวาแล้วก็มาท้าวเวสสุวรรณ ค่ะ
แต่ก่อนตำหนักจะมี สององค์ก่อนก็คือปู่อนันตะกับพระนางอุสาแล้วก็มีรอบบ่อ
ใช่ใช่แล้วก็มีบ่อแต่ก่อนต้นไม้ยังไม่มีแบบนี้เนาะ
อืม ใช่ครับแต่ก่อนคือผมอยู่กับอาจารย์น่ะต้นไม้ยังไม่มีเพิ่งจะไปซื้อต้นไม้ลงช่วงน่าจะปี61นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ อ่าใช่พี่มาส่งปี60ถูกละ
อืมเป็นคนที่
ปี60
เอาองค์ปู่องค์ย่า น่าจะองค์ที่สองเนาะมาตั้ง องค์คู่ใช่ไหมครับ
องค์คู่นี่คือมาองค์แรกเลยนะที่มาคู่
อ๋อ
คือหน้าเกี้ยวเนี่ยคือพี่คนนำมา
อืม
ค่ะอาจารย์ให้พี่ปั้นให้ แล้วก็ตามมาด้วย ปู่ย่าที่อยู่ในบ่ออะในสระ
อ๋อ
ค่ะ ทั้งหมดแล้วก็ทั้งหมดนั่นเลยเนี่ยทั้งหมดนี่เลย ค่ะแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนี่แหละเสร็จแล้วอาจารย์ก็บอกว่าผมจะทำสวน ป่าหิมพานต์
อืมครับ
ค่ะแกก็เลยบอกว่าพี่กบปั้น พวก อะไรล่ะเนี่ยพวกป่าสัตว์ป่าหิมพานต์อะไรเงี้ย
อืม
ได้ไหมอะไรก็คือก็กลายเป็นว่าอ่ะเพิ่มทีอะไรนิดหน่อยคือแกไปไปมามาแล้วมันทั้งหมดเลยอ่ะที่เรามาส่งค่ะ
ครับ อืม
อาจารย์
แล้วยังไงพี่กบถึงได้ สร้างปู่องค์ดำที่เป็นกระแสตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะขอชี้แจงก่อนว่า
อ๋อ
ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตอนนี้คือกระแสแรงก็คือปู่องค์ดำเนาะ
ใช่
ปู่องค์ดำยังไงถึงได้มาสร้างปู่องค์ดำ
ปู่องค์ดำก็คือ ตอนนั้นปีที่แล้วเนาะ
อืม
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ส่งรูปนี้มาบอกว่า เดี๋ยวเริ่มแรกเอาไปที่บ้านก่อนตอนที่กำลังสร้างบ้านองค์แรกอันนั้นคืออันนั้นก่อน
ครับครับ ครับ อืมโอ้ปู่องค์ดำองค์แรกที่อยู่บ่อบัวด้านหน้าอ๋อครับ
ที่บ้านที่บอกที่บ้านบอกผมจะเอาไปตั้งหน้าบ้านบอกงี้เขาก็ส่งรูปมาก็ไปเอารูปมาแล้วบอกปั้นแบบนี้ได้ไหม ก็พี่ก็ให้ช่างพี่ดูนะบอกอ๋อปั้นได้ค่ะปั้นได้ค่ะเสร็จแล้วปุ๊บพอมาบอกว่าผมจะปั้นปู่องค์ดำสไตล์แบบดุดุตอนแรกอะไม่มีรูปไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ
ให้แบบว่าจินตนาการแบบผมอยากได้ดุดุที่สุดอะไรเงี้ยก็ให้ช่างสเก็ตขึ้นมา
อืม
ว่าทีนี้มันจำกัดถึงว่าตอนนี้พื้นที่ผมเต็มหมดแล้วไม่มีที่จะลง
ครับ
ให้พี่ไปคิดเป็นการบ้านว่า ผมมีที่ตรงนี้พี่กบแล้วก็ต้นไม้เต็ม
ครับ
แล้วก็คือผมจะไม่ตัดต้นไม้สักต้น
<laughs>
<laughs> การบ้านยากมาก
คือ เราให้ออกแบบให้เราออกแบบมาเลยว่าอยากได้แบบนี้แต่ว่าต้นไม้ที่นี่จะไม่ออก
ใช่ใช่ ไม่ตัดสักต้นไม่ตัดเลยสักต้นกระทั่งต้นแรกต้นเดียวตอนนั้นที่มาลง
อื ม อืม
ปุ๊บก็พี่ก็เลยต้องวันนั้นก็เลยต้อง มาดูสถานที่ให้อาจารย์ถ่ายรูปสถานถ่ายให้ละเอียดเลยนะอาจารย์บอกถ่ายให้ละเอียดเลย
ครับ อืม
พื้นที่ตรงนี้แล้วก็ต้นไม้ตรงนี้แล้วมันเลี้ยวยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ปุ๊บเราก็ดูปุ๊บเสร็จแล้วก็ให้ช่างลองคำนวณสเก็ตภาพขึ้นมาว่า จะให้หางไปคล้องต้นไม้ยังไงคือเราต้องตัดปลาประกอบยังไง
ครับ
เสร็จแล้วพอเราก็ต้องทำเป็นชิ้นๆมาเนาะเสร็จแล้วพอวันที่เอามาอัญเชิญปู่องค์ดำมาปุ๊บ ก็ไม่ได้ตัดต้นไม้นะก็ลงได้แต่แรก
ครับ อืม
ก็มีติดขัดนิดนึงตรง มันลงไม่ได้เนาะมันก็ติดยังไงอาจารย์บอกยังไงผมไม่ตัดไม่ได้นะต้นนี้ผมปลูกต้นแรกอะไรต้นตะขบอะ
อืมครับครับ
ปลูกต้นไม้ต้นแรกของตำหนักไม่ตัดเสร็จแล้ว ปุ๊บอ่ะไม่ตัดไปตัดช่างที่ได้ช่างเกิดอาการแน่นหน้าอก
อืม
แน่นหน้าอกทำงานต่อไม่ได้เหมือนจะป่วยอะ
ครับ
ก็เลย ทำไงล่ะก็เลยบอกว่าเอาลองจุดธูปขอปู่ดูซิเผื่อปู่จะให้ทำงานต่อได้ช่างก็จุ
อืม
ดพอจุดธูปเสร็จสักพักหนึ่งช่าง ก็ดีขึ้นเนาะก็เลยทำต่อได้ประกอบปู่เสร็จพอลงปู่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ครับ
ช่วงนั้นนะ
ครับสวัสดี
<laughs> ช่วง พอ ปุ๊บจะต้องบรรจุหัวใจ
ครับ
ช่วงที่บรรจุหัวใจอาจารย์ก็ ไม่รู้จากที่นั่งเงียบๆอยู่น่ะ
อืม
มีเสียงจิ้งหรีดจักจั่นเลไลอ่ะไม่รู้มาจากไหนจำได้ไหม
อ๋อ ครับครับ
ที่ดังมากๆเลยดังแบบ ร้องประสานเสียงดังกึกก้องไปหมดเลย
อืม
เออวันที่
คือแบบปู่องค์ดำที่เราสร้าง เราปั้นสดๆเลยใช่ไหมครับ
บ้านสดค่ะ
คือไม่มีแบบ
ไม่มีบล็อก
พิมพ์จำลองหรือไม่
ไม่มีเป็นงานจินตนาการ
เป็นปู่ที่อาจารย์ เนรมิตขึ้นมาหรือเข้าฝันแบบอยากจะได้แบบนี้
ใช่อาจารย์บอกว่าผมอยากได้คือก่อนที่เราก็โคกับอาจารย์ตลอดนะว่าสเก็ตอาจารย์เอาแบบนี้ไหม
ครับ
เอาแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมเอาแบบนี้แหละแบบนี้แหละ แต่ว่าผมชอบดุดุสีดำ
ครับ
ประกอบกับช่างเราก็แบบ เขาก็มีจินตนาการเนาะเขาก็ปั้นได้ปั้นมาแบบตรงใจพอปั้นเสร็จตอนยังไม่ลงสีให้อาจารย์ดูอาจารย์ชอบมากเลย
ครับ
เสร็จแล้วพอมาลงสีก็อุ้ยอาจารย์ยิ่งชอบยิ่งที่มาเชื่อตรงที่วันที่มาส่งแล้วแบบเสียง จักจั่นน่ะไม่รู้มาจากไหนนะ
ครับ
ปกติไม่ค่อยมีใช่ไหม มีไหม
ปกติตรงนี้ไม่มีเลยแหละเอาใช่ครับไม่มีเลยแหละ
ไม่ได้ยินเลย แต่วันนั้นอะร้องเสียงดังมากเหมือนเราอยู่ในป่าทึบป่าลึกๆอะ ค่ะ
คือได้ยินข่าวว่า ตอนที่เราเอาปู่องค์ดำมาลงเนี่ย ปาฏิหาริย์เนาะ
ใช่
ปาฏิหาริย์แล้วก็มีน่าจะเป็นแบบ จักจั่นร้องอะไรแบบนี้อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับ
หนึ่งจักจั่นร้องแหละ ค่ะ
แล้วแต่ความเชื่อนะ
อ่า
แล้วได้ยินข่าวว่านะครับ ช่วงที่เอาปู่องค์ดำลงมาแรกๆเนี่ย มีผู้คนได้โชค
อ๋อ อ๋อใช่เดี๋ยววันนั้นทะเบียนรถ8616รถเคนนะรถยก
ครับ
ปุ๊บทีเนี้ยปุ๊บ ทะเบียนรถยังไม่ออกนะทีเรียกก็เลยพี่ก็บอกอุ้ยอาจารย์ลองเอาธูปให้อาจารย์จุดให้หน่อยอาจารย์อธิษฐานขอให้หน่อยเผื่อจะได้ฮานอยเย็นนี้อะไรเงี้ยก็เลย
ครับ อ๋อ
<laughs> ให้อาจารย์จุดให้มันออก18หรือไงเนี่ย
ครับ
ก็พี่ก็ซื้อแล้วก็ถูก100ก็ว่าโอ้ดีจังเลยว่ะปู่วันแรกปู่ก็ให้แล้ว
โอ้คือวันนั้นนะครับอันนี้ เราพูดแบบว่ารัฐบาลเวียดนามแล้วกันเนาะเราไม่ต้องพูดฮานอยใช่ครับรัฐบาลเวียดนามแล้วกัน
รัฐบาลเวียดนาม รัฐ
วันนั้นนะครับที่เอาปู่องค์ดำมาตั้งที่ตำหนักอาจารย์น็อต ได้โชคด้วยคนที่เอามาส่งได้โชคด้วยก็คือพี่กบเนี่ยแหละครับได้โชคด้วย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
คือ ตอนนี้น่ะได้ยินข่าวว่าอาจารย์จะทำอะไรให้ปู่อีก
อ๋อ แต่หลังจากที่ได้หอกอนันตเศรษฐ์แล้วเนอะอาจจะแบบว่า
ครับ
อันนะ ยังปูอาจยังอยากได้อีกอาจารย์จะถวายธนู
ครับ
อาวุธคุกประจำกายของปู่
อ๋อเอา คู่ประจำกายของปู่อีกชิ้นหนึ่งนะครับ
ใช่ อีกชิ้นหนึ่งใช่อ่ะ
ได้ยินข่าวว่า เมื่อวันที่16ธันวาเมื่อกี้เนี่ยพี่กบเนี่ยจุดธูปกับปู่องค์ย่านะครับจุดธูปกับองค์ย่าได้ตัวไหนครับ
ปู่ขอย่า ได้571ก็มา
ตรงๆเลย
ตรงๆแล้วก็มาตรงกับเลขของอาจารย์เนาะ
อันนี้เป็น
57
งวดของวันที่16นะครับ
ที่ผ่านมาเมื่อ
ใช่ใช่ครับ
วันนี้ค่ะ
ของงวดวันที่16นะเราอัดเทปวันนี้วันที่16พอดีนะครับ
ค่ะ ค่ะจุดเมื่อวานนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ และมีอีกวันคือวันที่30เทปนี้น่าจะออกก่อนวันที่30อยู่แล้วพี่ได้ยินข่าวว่าพี่กบจุดแล้วเนี่ย
ค่ะ <laughs> อาจารย์ให้จุดอาจารย์บอกว่า
อาจารย์ให้จุด
ก่อนกลับอาจารย์ใจจุดให้หน่อย
อ่ะแอบบอกได้ไหมว่าได้ตัวไหน
ให้พูดหรือให้ทำมือ
ให้พูดดีกว่าให้พูดดีกว่าใช่ครับ
<laughs> ให้พูดก็พูดที่ก็ได้เนาะ
เพื่อ ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จะเข้าใจ
ได้ได้ ก็จุดแล้วได้594
โอ้594
ค่ะ
ตรงกับอาจารย์เลย
อาจารย์บอก
อาจารย์ให้ ได้ยินข่าวว่าอาจารย์นะเมื่อวันที่30ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่
อืม
500,000% เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ
อ๋อ
ให้ตรงกับอาจารย์เลย แปลกมากได้ยินข่าวว่าพี่กบเนี่ยจุดธูปแม่นมากนะครับทุกที่ทุกท่าน
อืม เออ ก็เหมือนเมื่อวานน่ะที่ว่าให้หนึ่งแล้วก็ลุ้นเจ็ดเนาะ
ใช่ใช่
ก็มาตรงกับของอาจารย์วันนี้ก็ตรงอีก
พี่กบจุดธูปแม่นมากนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับพี่ๆครับใช่เราไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ
แนวทางนะ
ให้ซื้อแค่ลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วก็ใช้สติด้วยนะครับ
อืม
เดี๋ยวก็ขอขอบคุณพี่กบแล้วกันเดี๋ยวให้พี่กบฝากร้านแล้วกันนะครับว่าพี่กบ
อ๋อ
เปิดร้านทำอะไรบ้างค้าขายอะไรบ้าง
ค่ะ ฝากร้านนะคะก็ ร้านสุคันธารับปั้นงานค่ะเพจกดเข้าไปในเพจ Facebook ได้เลยสุคันธารับปั้นงานเทพและงาน สุคันธารับปั้นงานเทพงานจัดสวน ทุกชนิดเดี๋ยวมีเดี๋ยว
เดี๋ยวยังไงแอดมินจะขึ้นช่องทางติดต่อให้ด้านล่างแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ฝากช่องนิดหนึ่งสุคันธาชาแนล
ได้ เดี๋ยวช่อง YouTube ด้วยนะครับชื่ออะไรนะครับ
สุคันธาชาแนล
สุคันธาชาแนล
สอเสือสระอุขอควายผันอากาศนอหนู
ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดตามให้แล้วกันนะครับ
ทอทงสะอาชาแนล ค่ะฝากด้วยนะคะ
ได้ครับตอนนี้นะครับคือผมนะครับแอดมินมาช่องมาบารมีองค์ปู่168ได้มีโอกาสนะครับได้ เจอกับพี่กบซึ่งพี่กบเนี่ยเอาจริงๆนะครับท่านผู้ชมจุดธูปตรง จุดธูปที่องค์ย่าน่ะจุดงวดไหนงวดไหนคือเอาจริงๆแม่นมากนะ
ไม่รู้สิ
ความเชื่อผมนะ
เหรอใช่ไหมพี่ก็ว่าเหมือนแบบเข้าใกล้อ่ะเหมือนว่า
แม่นแม่นแล้ว
แต่ถ้าพี่จุดที่บ้านก็ไม่เท่าไหร่นะแต่พอมาอยู่บริเวณนี้น่ะมันแบบว่ามันเหมือนมีพลังอะไรสักอย่างแล้วแบบ
ครับ
เออมันก็สอดคล้องกับของอาจารย์แล้วมันก็ใกล้ใกล้เคียงกันเนาะ
ครับ
เหมือนต้องให้แปลงนิดหนึ่งอย่างเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดอะไรเงี้ยตะแคงนิดหนึ่งเงี้ย
ใช่ใช่เอาจริงๆถ้าคนถ้าตีตัวเลขเป็นคนก็จะได้เยอะนะอาจารย์ใช่ใช่โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามใครยังที่ไม่กด
เนาะ ใช่ใช่ใช่
subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะไปสัมภาษณ์แขกพิเศษอีกคนหนึ่งเป็นใครรอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับพี่โก
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะที่วัดป่าอรุณธรรม
วันนี้ วันนี้
สวดมนต์ข้ามปี
วันนี้พี่แหม่มจะ พี่กบจะจุดธูปให้เราในงวดวันที่30
พี่กบ
ธันวานี้เลยนะครับเด้อ
จุดเลยอ่ะ ก็แล้วแต่จะเอาไปเสี่ยงกันแล้วกัน
ครับ
ขอยากขออีกสักรอบ
ขออนุญาตที่เดิม ไม่ไอ
ขอยากก่อนนะยาก
ที่สำ
เล่นตัดเล่นตัวบนลงมาเน้นข้างล่างใน71
อืม ไปให้อาจารย์น็อต
คนตีเป็นนะครับเนาะ7ก็เป็น1ก็ได้นะครับขายาวๆเหมือนกัน
ใช่แล้วเราไม่ตีอ่ะเนาะ
1ก็เป็น7ได้นะครับ
อาจารย์น็อตกระแสตกแล้วไปหาอาจารย์กบดีกว่า มาลุ้นงวดต่อไปครับ
ผมก็จะมาจุดธูปอีกนะครับ
โอ้ยย้อนแสงเลย
บุญทั้งหมดนี้ยกถวายให้ย่า ขอให้ธูปนี้เป็นธูปมงคลสามตัวตรงว่าจะที่30ธันวานี้นะส่งท้ายให้ FC อาจารย์น็อตแล้วก็หนูขอให้ ปลดหนี้
มีเข้ามีหลุดนะครับ
ขอให้คุณ ปลดหนี้ปลดสินนะย่าจ๋าหนูจะไปสวดมนต์ถวายย่าข้ามคืน ที่วัดป่าอรุณธรรมนะ
โอ้ที่สร้างหวยที่สร้างหอกนำมาถวายปู่นะครับเมื่อวาน7ก็เข้า571นะครับแต่วันนี้ก็จุดนะครับแต่เราก็ไปเน้นแต่71นะครับ5เราก็ไม่ได้เล่น ตัดเล่นตัวบน
เราก็ไปขอจุดตรงๆน่ะ มันมั่นใจเกิน เตรียมไม่ไหว
ผมสามตัวผมก็ใส่เต็มๆเลยสามตัว5 7เนี่ยตัวละ500ตัวเดียวอ่ะ
มันจะเป็นหัวใหญ่เนาะพี่อ๋อหัวเหมือนเลข5เลยค่ะเลข1ก็ยังว่าเป็น7 7แน่ๆเลยแต่ว่าพอไม่อ่ะ
มาแล้วหนึ่งตัว
ตัวแรกเหมือนเมื่อวานนะครับ5โผล่เลย ออกทั้งหมดเลย
50หรือเปล่าไม่0ก็9แล้วเนี่ย
ตัวที่สองกำลังจะเห็น
แกอาจจะให้คนเลิกซื้อตามเยอะ
เอาส่งท้ายปีเก่านะครับ
สอง นักวิชาการนี่
โอ้อาจารย์เกิน
อาจารย์เกินบ่อาจารย์เกิน
ตัวสุดท้ายจะเป็น4ไหม
9จริงๆนะ
9
9ครับ
9จริงๆ
9มาแล้วนะครับเด้อตัวที่สอง
ลอตเตอรี่
9
59นะครับใครจะไป
ซื้อแล้วนะครับ
เห็นไหมบอกแล้ว
59
59
จุดแบบนี้เมื่อวานนี้ก็ออก57
591อีกหรือเปล่า
อันนี้คือเลขทูบของ พี่กบนะครับ
ลุ้น59
จุดไฟให้เราเลย
ธันวาเลยนะคะ
สี่มาจริง
ขอบคุณมาก
อันนี้อันล่าสุด30ธันวานะคะทุกคน
แบดเบิร์ด
594นะคะ
มี4นะครับอาจารย์ให้มี4
ขอให้โชคดีส่งท้ายปีเก่าทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ
โอ้